ฉันคือเถาเร่อซู รักเถาหยวนมาก ชอบอ่านหนังสือที่สุด ห้องสมุดเป็นบ้านฉัน ทุกคนอยากจะมาหา สามารถเข้าไปตรงพื้นที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของห้องสมุด ที่นั่นฉันจะไปเล่นอินเทอร์เน็ตหาข้อมูลเป็นประจำ
<laughs>
เอ๊ะ รู้สึกเหมือนกับมีเสียงหัวเราะอยู่ข้างหน้านะ และยังส่งเสียงดัง ไม่รู้หรือว่าที่นี่เป็นมุมเครื่องคอมพิวเตอร์ของห้องสมุด ต้องสงบเรียบร้อย มา ฉันจะใช้ความรักช่วยแนะนำสักหน่อย
ตลกมากจริงๆเลยอ่ะ
อะไร หัวเราะเสียงดังที่นี่ ที่แท้เป็นจียูซงนี่เอง ไม่น่าเป็นเช่นนี้นะ
<laughs> ตลกมากจนน้ำตาไหลเลย
ห้องสมุดห้ามทำเสียงดัง อย่าส่งเสียงรบกวน เธอลืมไปแล้ว หรือว่าไม่อยากคิด นึกได้ ยังจะหัวเราะ
ขอโทษขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ประชาชนพูดคำตลกน่าขำจริงๆน่ะ
เครื่องคอมพิวเตอร์ของห้องสมุดใช้ค้นหาข้อมูล ไม่ใช่เอามาทำเล่นกัน ยังดีนะ ที่ยังเป็นจีโยเซิง คนทั่วไปยังมีเซนส์มากกว่าเธออีก
เป็นไปได้ยังไง แม้แต่ฉันจือโยเซิงยังทำไม่ได้ ยิ่งเป็นชาวบ้านทั่วไปแล้ว
ไม่เชื่อ เรามาเดินถนนสัมภาษณ์ผู้คนกันหน่อย เพื่อนๆสอบถามหน่อย ปกติไปห้องสมุดกันบ่อยไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ทุกคนรักการอ่านกันเยี่ยมเลย
งั้นทุกคนเคยใช้เครื่องคอมของห้องสมุดหรือเปล่า อ๋อ ตัวนี้ทุกคนก็ทำเป็นน่ะ
อย่างนั้นทุกคนคงทราบถึงระเบียบการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ห้องสมุดกันแล้วนะ หรือคิดว่าเหมือนกับคอมพิวเตอร์ที่บ้านใช้เล่นเกมออนไลน์ได้ ทุกคนต่างก็รู้มารยาทกัน ตอนนี้เรามาเรียนขั้นสูงด้วยกันทำความรู้จักกฎการใช้งานเครื่องคอมห้องสมุดอย่างละเอียด เราขึ้นไปบนเว็บไซต์ห้องสมุดประชาชนเถาหยวน เห็นกฎเกี่ยวกับการใช้งานเครื่องคอมห้องสมุด ในรายการเลือกกฎการใช้งาน เลือกอธิบายข้อบังคับ ข้อบังคับการอ่านใหม่ล่าสุด รวมถึงบทบัญญัติมาตรา 18 ข้อ และกฎเกี่ยวกับการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ห้องสมุด ก็คือข้อกำหนดมาตราที่ 16 ในจำนวนเนื้อหาการบริการข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ตอนนี้เรามาร่วมทำความรู้จัก ควรใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ห้องสมุดกันอย่างไรให้เหมาะสม 1. เพื่อให้ผู้อ่านค้นหาทรัพยากรทางอินเทอร์เน็ตสะดวก นอกจากห้องสมุดจะให้บริการแบบ node เครือข่ายมีสายแล้ว นอกเหนือจากนั้นยังติดตั้งโซนค้นคืนข้อมูล เปิดบริการเครื่องคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์อินเทอร์เน็ต และฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ 2. จะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ห้องสมุด ต้องใช้บัตรห้องสมุดของตนเข้าไปลงทะเบียนหรือนัดก่อน ข้อกำหนดการใช้งานที่เกี่ยวข้อง มีแต่ละหน่วยดูแลแยกประกาศต่างหาก 3. ข้อควรระวังการใช้คอมพิวเตอร์ ควรใช้คอมพิวเตอร์ด้วยความสงบ ขณะเดียวกันต้องปฏิบัติตามขั้นตอน และหลักการคือไม่รบกวนผู้อื่นที่ใช้อยู่ หากซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์ในคอมพิวเตอร์มีปัญหาใด ๆ กรุณาสอบถามกับเจ้าหน้าที่ห้องสมุด อย่าทดลองซ่อมด้วยตนเองเด็ดขาด มิฉะนั้น หากเครื่องคอมพิวเตอร์เกิดความเสียหายแล้ว ผู้ใช้บริการต้องรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะ ห้ามเชื่อมลิงก์เว็บไซต์ใด ๆ ที่ไม่เหมาะสม ดาวน์โหลด หรือใช้ซอฟต์แวร์ที่ผิดกฎหมาย หากมีการละเมิดข้อบังคับ ผู้ใช้บริการต้องรับผิดชอบทางกฎหมายทั้งหมด และเมื่อใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นั้น ระวังความปลอดภัยทางข้อมูลส่วนตัวให้เป็นพิเศษ ป้องกันการถูกขโมยข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ ห้ามค้นหาหรือเปิดดูเว็บไซต์สื่อลามก ความรุนแรง การพนัน ส่งเสริมการใช้อาวุธ การก่ออาชญากรรมเป็นต้น และใช้อินเทอร์เน็ตห้องสมุดทำเรื่องไม่ปลอดภัยต่อสาธารณะ ผิดศีลธรรมหรือละเมิดต่อกฎหมาย ประชาสัมพันธ์ มีพฤติกรรมเผยแพร่ หากผู้ใช้บริการมีการละเมิดกฎดังกล่าวข้างต้น ต้องรับผิดชอบทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องเองทั้งหมด อย่าใช้บัตรห้องสมุดของคนอื่นมาลงทะเบียน หรือจองเครื่องคอม หากมีการละเมิดกฎข้อบังคับข้างต้น ผู้ใช้บริการที่ไม่รับฟังการตักเตือน ทางห้องสมุดมีสิทธิ์หยุดการใช้บริการทันที หากใน1วันมากกว่า2ครั้งขึ้นไป วันนั้นไม่อาจลงทะเบียนใช้ได้อีก ภายใน1อาทิตย์ หากละเมิดกฎมากกว่า3ครั้ง จะถูกระงับการใช้สิทธิ์เป็นเวลา1เดือน กฎข้อบังคับเหล่านี้ เพื่อให้ผู้ใช้บริการเครื่องคอมพิวเตอร์ของห้องสมุดทุกท่าน ได้ใช้ทรัพยากรทางอินเทอร์เน็ตอย่างเหมาะสม และบำรุงรักษาเครื่องคอมให้มีสถานะการใช้งานที่ดี ขอให้ทุกท่านร่วมกันรักษากฎหวงแหนเครื่องใช้ สร้างบริการใช้งานข้อมูล ห้องสมุดทางอินเทอร์เน็ต ควรมีมารยาทและความสามารถ ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ห้องสมุดอย่างถูกต้องและเหมาะสม ให้การบริการข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตของห้องสมุด อยู่นานเท่านาน รักษาคุณภาพการบริการให้ดีที่สุด